เพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม มื้อนี้ก็วันจันทร์ที่24กรกฎาคม2566ก็สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาเซียนหนองคาย วันศุกร์ เลข3ตัวบนก็ออก9 3 2เลขล่างก็ออก8 9ของเซียนหนองคายจับคู่บ่เข้าแต่เลขวิ่งลูดมาน้ำกัน เลขวิ่งลูด8กับ9มาด้วยกัน เน้นที่9กับเข้า8กับ9มาน้ำกัน บนล่างวิ่งลูด8กับ9เลขมาน้ำกันเลขออก8เลขล่างออก8 9ส่วน เลขกันมาน้ำกัน8กับ9มาน้ำกัน เลขบนก็ออก3 2 2กับ3 3กับ2ก็มาน้ำกัน เลขหลักมาน้ำกัน เลขจับคู่บ่เขาเนาะพี่น้อง จับคู่บ่เขาแต่เลขวิ่งลูด มาทั้ง มาน้ำกัน เลขบนออก3 2เลขล่างออก8 9เลขหลักมันมาน้ำกัน จับบ่ถือ เนาะมาตามกันต่อลาวพัฒนาเซียนหนองคาย คือมื้อแรง 2 ทุ่มครึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
ออกมาโลดเปียก
ลาวพัฒนา
มันเด่นน้ำ
กลับมาเบิงพี่น้องมาเบิงไปน้ำกัน ว่าเซียนหนองคาย สิพาไปฮอดฟังลาวบ่พี่น้องกลับมาเบิงไปน้ำกัน ปากกาแดง ลาวพัฒนา บนล่างเลขติดเลขวิ่นบนล่าง 8 9 0 เลขประกบ 3 4 5 เลขวิ่ง เลขวิ่งบนล่าง 9 0 เลขวิ่งบนล่าง 9 กับ 0 ส่วนจับคู่ 03 04 05 93 94 95 83 84 85 9คู่ ส่วนเลขวิ่ง เลขวิ่ง เน้นที่9ส่วนเน้นจับคู่ เน้นจับคู่เน้นที่93 94 95เน้น3คู่3หาง พี่น้องแคปหน้าจอตามนี้ครับผม เอา ลืม
เขาเขาเรียนคู่นางเหีย กับเรื่องหัวขั้ว
เอาพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้ครับผม แนวทางลาวพัฒนาเซียนหนองคาย วันจันทร์ที่24เมื่อแรง 2 ทุ่มครึ่ง เลขติดเลขวิ่นบนล่าง8 9 0 3 4 5บนล่างวิ่งรูด9กับ0เน้นที่0เอ้ยเน้นที่9พี่น้องเน้น9ตัววงกลมเลยพี่น้อง ส่วนจับคู่ก็มี03 04 05 93 94 95 83 84 85ตัวเด่น93 94 95พี่น้องเขาแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ ขอบบุญขอบคุณเช่นน้องค่ายหลายที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนา เมื่อแรก2 ทุ่มครึ่งขอให้พี่น้องเฮาสุขๆมันๆเรื่อยๆเฮงๆสู่ผู้สู่คน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับเด้อคลิปหน้าพอกันไหม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม